สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Channel เมนูสร้างเงินล้านนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่แชร์สูตรอาหารและเครื่องดื่มเมนูทำเงินนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำตามเอาไปประกอบอาชีพ สามารถทำขายได้จริงนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ครูพิมพ์นะคะ จะได้นำมาแชร์ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะท่านไหนนะคะที่ต้องการเปิดร้านชานมไข่มุก และร้านน้ำชงแบบมืออาชีพนะคะ โดยที่ไม่อยากลงทุนเยอะ มีงบน้อย ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ วันนี้ครูพิมพ์มอบโปรโมชั่นพิเศษคอร์สเรียนออนไลน์ สูตรน้ำชงชานมไข่มุกไต้หวันแท้นะคะ199 เมนูนะคะ พร้อมแถมป้ายเมนูชานมและป้ายเมนูกาแฟเย็นนะคะ ครบจบในที่เดียวนะคะ ส่งฟรีถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ ในราคา 599 บาทนะคะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพ และสามารถต่อสายตรงนะคะ มาคุยกับครูพิมพ์นะคะ ขอคำแนะนำ ตลอดการเรียนได้เลยนะคะ เพราะคอร์สนี้ ครูพิมพ์การันตีได้เลยนะคะ เมื่อคุณผู้ชมเรียนจบแล้วสามารถเปิดร้านชานม ร้านน้ำชงแบบมืออาชีพได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อแฟรนไชส์แพงๆนะคะ แค่ลงทุน นะคะ ซื้ออุปกรณ์และวัตถุดิบนะคะ แค่หลักพันนะคะ ก็สามารถเปิดร้านดำเนินกิจการของตัวเองนะคะ สร้างกำไรหลักหมื่นหลักแสนได้เลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้บนหน้าจอนะคะ หรือจะคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใต้คลิป และสามารถแอดไลน์แบบอัตโนมัติใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ครูพิมพ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ